สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่สวนลูกค้านะคะ ที่หมู่บ้านโคกน้อยเนาะ กับชื่อคลิปสวนลำไยพรทวีค่ะ วันนี้เราก็เข้ามาดูอาการนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยกำลังจะเปิดตาดอกเนาะ แล้วลูกค้าก็เลยบอกว่าของป้าเนี่ยพร้อมหรือยัง เราก็เลยเข้ามาดูนะคะ เพราะว่าครบกำหนดที่จะเปิดตาดอกในวันที่ 18 นะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้เนาะ เห็นไหม จากที่เราเดินดูนะคะ ใบเขาก็โศกแล้วนะ พร้อมที่จะเปิดตาดอกมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะจ๊ะ แล้วเราก็จะมาสรุปเหตุการณ์ในแปลงนี้ให้ฟังเนาะ ไปค่ะ แปลงนี้นะคะ เจ้าของสวนนะเขาค่อนข้างจะกังวลเนาะ เพราะว่าตอนราดสารเนี่ยเขาบอกว่าใบไม่โศกเลย เขากลัวแบบว่าจะเปิดตาดอกแล้วดอกไม่มีนะคะ ทีเนี้ย เราอะบอกไปตั้งแต่ใน EP แรกเนาะว่า แปลงเนี้ยใช้ชุดสะสมเป็นของบริษัทไบโอพัทนะคะ ก็คือ ฟอสเค นะคะ ไบกาเทส แล้วก็ 63232 เนาะ เขาก็เลยค่อนข้างจะ กินได้เร็วแล้วก็อยู่ได้นานนะคะ แล้วใบเขาก็ใหญ่มาก แต่ว่าวันนี้เราเข้ามาดูเนี่ย ใบโศกนะคะ เพราะว่าใบบิดด้วย แล้วก็ ถ้ามองดูแล้วอ่ะใบเล็กลงนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มโศก เห็นไหม ถ้ามองดูเนี่ยจะเห็นเลยนะคะ ว่าใบมันค่อนข้างจะบิด ไม่ได้แบบว่าเขียวใหญ่ตรงเหมือนกับรอบที่แล้วอ่ะ เห็นไหม ก็โอเคนะคะสำหรับแปลงเนี้ย ดีเลยแหละ แล้วก็ ยอดเนี่ย เห็นไหม เดินมาแล้วนะคะ แต่ว่าเท่าที่จับดูอะยังมีความรู้สึกว่ายอดมันแข็งอยู่ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะให้เปิดตาดอกสัก1รอบเนาะ แล้วเดี๋ยว3วันน่ะ เราจะมาตามดูอาการนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยมีฝนตก 3วันเนี่ย เราจะเข้ามาดูก่อนว่า มันจะไปในทิศทางไหน เพราะว่าอาจจะได้เป็น เปิดตาดอกหรือว่าดึงดอก ภายใน5วันนี้อีกนะคะ เพราะว่าถ้าแปลงไหนที่ว่าโดนฝนหนักๆอ่ะ เราจะต้องติดตามอาการแบบว่าใกล้ชิดเลย 3วัน 5วันเนี้ยเราต้องเข้ามาดูเนาะ เพราะว่า ไม่งั้นน่ะ ระยะเวลาแค่3วันน่ะ สามารถเป็นใบได้หมดเลยนะคะ ถ้าไข่ปลาไม่ออกคือมันจะเป็นใบเลย เพราะฉะนั้นน่ะ เราต้อง ติดตามอาการเพื่อที่จะหาวิธีแก้ ถ้ามันเกิดความผิดพลาดอ่ะ เราก็ไม่อยากให้ชาวสวนเขาเกิดความผิดพลาดเนาะ แบบ ถ้าเราเข้ามาดูอ่ะ เราจะแก้ได้ทันไง เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็ตามแก้มาหลายแปลงนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยทั้งแปลงอ่ะ เราก็โอเคนะ ก็ดึงไปเลย แต่ทีเนี้ยมันก็มีเป็นบางส่วนนะคะ แต่เดี๋ยว เราจะไปเดินดูรอบๆก่อนว่า รอบเนี้ยจะเปิดหรือจะดึงดี คือเอาให้ชัวร์ก่อน เดี๋ยวจะเดินดูรอบๆแปลงก่อนค่ะ ไปค่ะ เนี่ยนะคะทุกคน สำหรับยอดประมาณเนี้ย มันยังไม่มีฟอร์มไข่ชัดเนาะ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะให้เปิดตาดอกนะคะ เพราะว่า ถ้า เราให้ดึงอย่างเดียวเนี่ย ฟอร์มไข่ไม่ชัดอะ เรากลัวว่ามันจะผิดพลาดนะคะ ในเรื่องของ ยอดเนี่ย มันที่เรารู้สึกว่ามันแข็งเนี่ย มันแข็งเพราะว่ามันเพิ่งได้รับฝนแล้วก็รับสารอาหารเนาะ มันก็เลยเดี๋ยวมันจะเริ่มคลายตัวนะคะ มันก็จะอ่อนกว่านี้ แล้วมันก็จะ มีฟอร์มดอกออกมานะคะ อันเนี้ยไม่ต้องตกใจนะคะ แบบเนี้ยเป็นปกติเนาะ แบบเนี้ยถือว่าออกมาดีด้วยนะคะเนี่ย แปลงเนี้ยเลิศสุดยอดมาก นี่ทุกคน เราเจอลายแดงนะคะ แต่ว่า ไม่ระบาดแล้วนะคะ เพราะว่า ไม่มีแล้ว เห็นไหม อากาศมันเย็นนะคะ มันก็เลยจะไม่ระบาดเนี่ยเห็นไหม แล้วตอนนี้ก็คือ ใต้ใบก็ไม่มี บนใบก็ไม่มีนะคะ อันนี้คือมันดูดน้ำเลี้ยงไปแล้วใบมันก็เลยจะเหลืองแบบนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้ระบาดแล้ว มีเป็นบางก้านนะคะ บางก้านบางกิ่งอะแต่มีคะๆกันแต่ว่าไม่ได้ระบาดแบบว่า จะเป็นทั้งต้นหรือว่าจะเป็นโดยรอบแปลงอะไรเงี้ย ห่างเยอะเลยแหละ กว่าจะมีแต่ละต้นอะห่างเยอะ รอบที่แล้วอะเรามาเราเจอเพี้ยนะคะ แต่ว่า รอบนี้ยังเดินดูเราไม่เจออะไร เห็นไหมเนี่ย จะมีอยู่แค่ประมาณอย่างเงี้ย เป็นหย่อมๆนิดๆหน่อยๆ มีบ้างนะคะ เป็นปกติเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ระบาดแล้วแหละ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวันนี้ เราก็พามาดูอาการคร่าวๆนะคะ ก่อนเปิดตาดอกเนาะ คือมาดูให้ชัวร์เลยว่าเราควรจะเปิดไหมนะคะ เดี๋ยว เราจะพิมพ์ข้อความบอกไว้นะคะ ว่าแปลงนี้ผลสรุปแล้วจะเปิดหรือจะดึงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านส่งเสริมเกษตร Facebook ออยส่งเสริมเกษตรไซงาม ช่องแดง YouTube ออยโซนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย